พี่เนนทั้งหลายนะครับ <coughs> ผมโปตุ้ยนะครับ
หนู
ถ้าใครใครเคยได้ยินชื่อโปตุ้ยบ้างครับ
คือตอนเนี้ย
นะครับโอเคครับ
อยู่บ้าน กิน
ถ้าดูในเฟซหรือดูใน
กินเบียร์นะ
TikTok ก็จะเจอผมนะครับ <coughs> แต่
นางจะขับ ก็เลยจะให้ได้แล้วก็เอายี่ห้อเดียว
ติดตามตัวหวยออก
เราตอนนี้คือมีมีเป็นซี่
บอกแม่นนะฮะแล้วก็
แต่ซื้อมารวม คือหนูอยากเอาเลิกเหล้าเพราะว่าตับ
เป็น ผู้ช่วยพระอาจารย์
ติดลาเต้ติดเลยแต่ไม่ได้ทำให้ตับแข็งแรง
สอนรหัสชีวิตนะครับ ก็จะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
ถ้ามันเลิกเหล้าได้ก็คือลาเต้ไม่เป็นไรเพราะว่าลาเต้มัน
ในเรื่องรหัสชีวิตนี่ครับ
เราก็รู้เราเคลียร์พลังงาน
เป็นศาสตร์ประมาณ ผมว่าก่อนพุทธกาลอีกนะครับ
เดี๋ยวก็เลิก ไม่เชื่อได้ลาเต้กลับบ้านไปสองกระปุก
ซึ่งเขาไปค้นพบที่ ในในห้อง ห้องที่ฝังพระศพของฟาโรห์ที่สุสาน เสร็จแล้วก็มาเผยแพร่ถึงประเทศจีน แล้วก็ศาสตร์นี้นะครับ ผมจะพูดลัดๆเอาแล้วกันนะครับ พระอาจารย์ถนอมนำมาที่เมืองไทยเป็นเป็นคนแรกนะครับนำมาเป็นคนแรก เป็นองค์แรกประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ซึ่งซึ่งยังไม่มีใครชำนาญศาสตร์นี้ สามารถนับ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 คนได้เลยนะครับ สามารถเอาไปทำเสริมเป็นเป็นใครที่มีไม่มีอาชีพนะครับ เอาไปเสริมได้นะครับศาสตร์นี้จะช่วยให้เรารู้ว่าตัวเราจากอดีตชาตินี้เรามาอย่างไร มีพลังงานอะไรติดตัวเรามา หรือมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรติดตัวเรามานะครับ แล้วเราจะเดินหนทาง ทำอาชีพอะไรที่จะเหมาะที่จะเหมาะกับ เหมาะกับอาชีพของเรานะครับ ได้ได้เดินทางถูกนะครับ
ไอ้พวกนี้คัตเตอร์
เพราะฉะนั้น ถ้าใครมาถึงที่นี่แล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสยังอยู่ต่อ ผมแนะนำให้มาเรียนเลยนะครับ ให้เรียนเลยก็จะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป นะครับศาสตร์นี้ใครมีไว้หลายคนที่ได้ประสบการณ์นะครับ พอเรียนเสร็จแล้วไปปรับตัวเข้ากับนั่นมาชีวิตรุ่งเรือง ปังทุกรายนะครับ แม้แต่เรื่องของตัวเลขมันน่าเชื่อว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดนะครับ เราจะมีสอนทั้ง บ้านเลขที่ เลขที่ทะเบียนรถแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ ว่าอันไหนเป็นเลขมงคลสำหรับตัวเรานะครับ โอเคครับ